เอาเดี๋ยวเราเสือ เดี๋ยวจัดเมนูจุจักจานหน่อยๆมัน เอาไอ้มันก็ไปคนบริกินโดนแล้วเนี่ย ก้อยกระแสบย่างเลยย่างกระแสบอืม
ไล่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 
อืมอู้ครับเรียบร้อยครับผม อืมครับคะแนนหน้าคะแนนหน้าโอ้ อืมเสนอหนึ่งว่ะโอ้ เอาเรียบร้อยครับแจวโอ้แจวขมๆครับ
โอ้ เนื้อเสือเนื้อเสือเลย
เสือเน้นๆว่ะ
เนื้อเสือโอ้มือดำเลย
อืม สาสาเด้อสาเด้อ อ่า ช้าช้าโอ้เสือครับมันมัน กินไอ้โดนกินที่หนึ่งว่าเป็นยังครับพอได้อยู่
อืมครับครับ
โอ้โหไปเลยไปเลยื
อ ม
ไหนหวานช่วยโอ้ ครับโอ้วันนี้ไม่ครับไม่แล้วไม่แล้ววันนี้ไม่แล้วไม่แล้วโอ้เดี๋ยวได้มาฝาก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวฝากอะไรครับผม
โอ้เปิดเปิดเปิด
ไม่แล้ว เปิดเขาดูเก่งใจ เปิดยังเปิดยัง
เปิดเนื้อแล้วขายด้วยเนื้อ
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เออเปิดเปิด
โอ้ แล้ววันนี้ได้
ฝนตกเหรอ
ไม่ครับไปแล้วครับ
โอ้เนื้อเสือครับนี่กินวะ
เชฟโอ๊ตมีบินครับเนื้อเสือมามาเดี๋ยวโอ
ย่างย่างลาบ้วะ
ตัว
เป็น
โอ้เสือเนื้อกันก่อนมันมันครับ ไม่อยู่ยังเนาะ
ย่างเสือป่ะล่ะ
ก้อยก้อยจังหน่อยบ่ก้อยเสือเนาะ
ก้อยก้อยแล้วก็ย่างพร้อม
เออก้อยเสือก็ย่าง
ให้น้ำตกเสือครับเนี่ย
เออ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้เดี๋ยวน้องขายบ่
เดี๋ยวเปิดเปิดเปิด
เอามาเอา
ไม่ใช่ทางแล้ว
เปิดเปิดออเดอร์ได้บ่โอ้ โอ้
ไปหมูเข้าไป
โอ้ลุงโอ๊ตย่างอะไรรอเนี่ย
ไม่ว่าไปหาใบเตยเหรอ
ครับผมโอ
บ้านนี้ก็เพิ่งมาถึงเนี่ย จอดรถเมื่อกี้
้ ครับเมนูเมนูครับเอ้ยของดีก็ฝากไอ้แล้วครับผม
สี่ศูนย์นะ
วันหยุดจัดเมนูครับเชฟ
โอ้
เชฟโอ๊ตมีดบีแล้วครับ อาทิตย์ก่อนเนาะอาทิตย์ก่อนยังตีงัวป่ะขอขางัวอันนี้ที่เขา
มาไหม โอ้ขางอแสบครับเด้อ
อันนี้เสือครับโอ้เสือมันมัน
นี่ทำน้ำตก
มันเนี่ย
กับก้อยเสือ
เมนูยังดี ก้อยเสือบ่
น้ำตกก้อยเสือต้องมีร่วงเลย
ก้อยเสือน้ำตก โอ้ ซอยจุกแสบเลยเนาะ มันมันมันเนี่ย
เออ ให้สรุปไปวะ
อย่างคือคือได้คือได้โอ้ตับโอ้ โอ้มันขนาดไหม
เยี่ยม
เบิ่งเบิ่งไงวะ
อ
ยกมันื
มขนาดสุดยอดนะครับ
ตำกล้วยนะครับอย่างนี้นี่นี่นี่อะไรอย่างครับเนี่ย
อืม
ตำกล้วยว่า มั้ง
เอาจัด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 ไม่รู้
ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้ตำกล้วยอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเราเสือ เดี๋ยวจัดไม่รู้จุจักจัดหน่อยๆมัน เอาไอ้มันก็ไปคนบริกินโดนแล้วเนี่ยเอามันแข็งๆเลย
ก้อยเนื้อเฮ็ดหลายบ่ยาย
โอ้
ดูเฮ็ดหลายมันก็บ่เหมือน
โอ้โอ้ก่อนมันมันก่อนใช่ไหม
นี่อ่อนมันก่อน
มันก่อนมันก่อน
เต็งมันกัน
ก็มาถามก้อยบ่ไม่มีก้อยเขา
โอ้ยฝนตกแล้ว
โอ้ยซอยจุซอยจุ นี่ครับโอ้วันนี้จัด
มึงทำมึงไล่เด้อ
ซอยจุครับผม
มึงไล่ได้ไล่เด้อไล่เด้อเดี๋ยว
บางรายเด้อเขาขั้วโชว์สเต็ป นี่คือมันมันเอิงมันเนาะมันเสือมัน เสือร้องไห้เขาเลย
โอ้
ซอยจุกระแสบกึบกึบ ก้อยกระแสบครับ อุ้ย
บ่นั่งนั่น น้ำอยู่ มีว่าไปก็ฝน
อื ม ก้อยก็แซ่บย่างเลยย่างก็แซ่บอืม
ไล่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 
อืมครับผม นะมันก่อนมันก่อนครับมันจะคนละอย่างกับมันมันในเปลวเด้มันจะแข็งก็ก็ก็หวานหวาน
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวทีนี่ นี่ก็แซ่บเพื่อนนี่
นี่มันเปลวนี่มันเปลว
นี่ก็แซ่บอยู่
มันเปลวต้องไปย่างก่อนถ้ามันเนี่ยสดๆซอยจุดได้เลยครับ
หมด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  ต้องใส่จานมากมั้จานนี้ปะ ใส่จานนี้ได้นี่
อืม
มันไม่ไหวแล้วนะ
อืม
ถ้าพ่อเราวันพูไป
เอาเออเดี๋ยว บ่ให้มักบ่มักก็จะ บ่ขาร้านเลย
ลูกค้าก็สั่งของพอดีเนาะมันก็เลยซาไปเนาะกันเบิดเลย
ซอยจุซอยจุพอเอาเจาะเดี๋ยวพอจานนึงพอเอาเนื้อใส่นะเนื้อก็ตับอืม
ก้อยเสือบ่
ฝนตกกับปานบ่อยาก
อู้ครับเรียบร้อยครับผม อืมเสือตับ เอ้าคันเทน่าเด้
ไม่ครับ
โอ้ ครับคันเทน่าคันเทน่าโอ้ อืมใส่เนื้อหนึ่งว่ะอ๋อ คันเทน่าคันเทน่า
อาจารย์นั้นเราก็ขวามัน มันไปกินเลี้ยงมาจากตรง
เนาะบ่ได้เมาเลย
อืม
เที่ยงหน่อยมันมันก็ปกติที่มันมา มันย่านลูก นี่ไงตาพรอยู่บ้านอยู่
แต่พอไปซื้อเบียร์เมื่อกี้
ไปแล้ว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 
ไม่มีคนอยู่
โอ้
เมื่อกี้ไปเรียกซื้อเบียร์
อ่ะเจียวครับเดี๋ยวรอเจียว
ตอนไหน
ซอยจุ
น้ำฝนไป
อ่ะเรียบร้อยครับเจียวโอ้้เจียวขมๆครับ
โอ เนื้อเสือเนื้อเสือเลย
เสือเน้นๆว่ะ
เนื้อเสือโอ้มันดำเลย
อืม สาสาเด้อสาเด้อ อ่า ช้าช้าช้าโอ้เสือครับมันมัน กินไอ้ดูกินที่หนึ่งว่าเป็นยังครับพอได้อยู่
อืมครับครับ
โอ้โหไปไหนไปไหนื
อ ม
ไหนหวานช่วยๆโอ้
ว่าอืม อืมเจ้าเลยผมบ่ ใช่ปะ
พอพอยัง อืมครับเนี่ย
ยังบ่
นี่ครับ มันโอ้มัน มันเออมันมันเสือมันเสือ
จางมาแก้ว
เจียวขม
ก็พ่อก็ถุงเงินไม่ได้มา
อยู่ไหม
ห้า
อืม
เจ้าเลยเจ้า
โอ้ครับผมนี่เมนูจากเสือเมื่อกี้ครับผม ซอยจุ นี่ก้อยครับก้อยเสือแบบฟักเลยแบบมุน ก้อยฟักเนี่ยเนี่ย เมนูจากเสือร้องไห้ครับผม เอามาแชร์ด้วยกันนะพี่น้อง อือ